แจ่วปลาทูน่ากระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาไปกินนำสาวพิมพ์บัดนี้ แซ่บ ใส่เห็ดนำเนาะค่ะ เห็ดที่ไปเก็บมาไว้ล่ะค่ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ มีเท่านี้ล่ะแนวกินมื้อนี้ กินบ่ต้องกินเยอะ ไม่ต้องกินมาก ไม่ต้องกินมายเนาะค่ะ ผักก็จะมีนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สะเดาฝรั่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ขมอำลำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แครอทนะคะพี่น้อง ไป บาดนี้ไปกินกันพี่น้อง ไปกินนำข่อย ไปกินนำข่อยเด้อ มาเด้อจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว เสียงแจ้วๆ จากพิมพ์ Pim UDON2UK พี่น้องจ้า ทักทายเนาะค่ะเนาะ ทักทายกันทั่วโลกเลยเด้อค่ะพี่น้อง ทั่วโลกเลยเด้อ ทุกตรอกทุกซอกทุกมุมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิให้ไล่ชื่อเสียงเรียงนามก็คงเป็นไปบ่ได้นะคะพี่น้อง FC ทุกทุกท่านนะคะ ที่น่ารักทุกๆ คนเด้อพี่น้องจ้าค่ะ ที่แวะเวียนเข้ามาติดตามรับชมบ้านหลังน้อยๆ หลังนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มามื้อนี้กะ สาวพิมพ์สิมาเฮ็ดแจ่วเนาะค่ะ ข่อยคิด <laughs> สิมาเฮ็ดแจ่วปลาทูน่านะคะ ปลาทูน่ากระป๋องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีความสามารถได้ซื้อปลาทูน่าสดๆ มากินเนาะ <laughs> แพงโพด แพงโพด แพงโพดนะคะพี่น้อง <laughs> มา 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 มาพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดแนวกินนำสาวพิมพ์นะคะพี่น้อง บ่มีข้าวกินกับดอก <laughs> กินกับไอ้ลวกสะเดานะคะพี่น้อง ลวกสะเดาฝรั่งนะคะ มาเบิ่งสะเดาฝรั่งเมื่อวานนี้สาวพิมพ์มันออกไปเดินนะคะพี่น้องค่ะ ออกไปย่างออกกำลังกาย เห็นมันงามเนาะค่ะ สวยรวยอยู่พี่น้อง โอ้ย ลวกโดนลวกดี <laughs> เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่พี่น้อง สาวพิมพ์ก็เลยเก็บเอากำหนึ่ง เอากำเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สิมากินกับไอ้แจ่วปลาทูน่ากระป๋องนะคะพี่น้อง กระป๋องเดียวก็เหลือกินนะคะพี่น้องค่ะ ปลาทูน่านะคะ ซื้อมาไว้ ซื้อมาไว้ให้แมว แต่แม่มันกินนำ <laughs> ปีนี้สาวพิมพ์บ่ได้ไปเก็บผักนะคะ บ่ได้ไปเก็บผักอิหยังเลยพี่น้อง แช่น้ำเย็นไว้ก่อน ให้เพิ่นหน้าซื่นตาบานขึ้นมาจักหน่อย เฉาเกินนะคะพี่น้องค่ะ ลืมข้าว ลืมข้าว บ่ได้ต้มเด้ ต้มน้ำแล้วก็เอามาใส่ไว้ซื่อ มันอ่อนนะคะ มันอ่อน มันสวย <coughs> มา มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดแจ่วนำกันนะพี่น้องเนาะ ตำบักพริกค่ะพี่น้องค่ะ มีหัวหอมกับเป็นกระเทียมเนาะค่ะ ย่างแล้วเนาะค่ะ ย่างแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ สาวพิมพ์สิ ป่นแห้งนะคะ พี่น้องคะ เป็นป่นปลานั่นแหละ ป่นปลากระป๋อง ปลาทูน่ากระป๋องเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสิเป็นป่นแห้งเนาะค่ะพี่น้อง ตำ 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 ตำพริกก่อน โอ้ย สั่นดืดๆ อยู่บัดนี้ ใส่แจ่วปลาแดกโตลงไปนะคะพี่น้องคะ แจ่วปลาแดกตอน ปลาร้าตอนนะคะ ใส่ตำน้ำ โอ้ย แจ่วปลาแดกตอน ไอ้น้องตู่เอาให้นะคะ ก่อนที่สาวพิมพ์สิกลับมาอังกฤษนะคะพี่น้อง ปลาทูน่ากระป๋องสาวพิมพ์สิเอาอุ่นซะก่อนนะคะ สิเอาอุ่นในไมโครเวฟก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเขาเฮ็ดไว้โดนแล้วเนาะค่ะ อยู่ในกระป๋องโดนแล้ว <laughs> อุ่นก่อน อุ่นก่อนแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ เจสซี่ โน ใส่ไมโครเวฟสัก 2 นาทีนะคะพี่น้อง อุ่นเสร็จแล้วกะเอามาตำนะคะพี่น้องค่ะ เป็นอาหารชั้นเลิศได้นะคะนี่ สิกินข้าวเร็วแน่มื้อจักหน่อยช่วงนี้พี่น้องคะ เพราะว่าสั่วสาวพิมพ์กลับจากงานมาพอดี พอดีได้กินคาบที่สองนะคะ กินข้าวสองมื้อนะคะ กินข้าวสองคาบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เห็ดสาวพิมพ์ไปเก็บมาไว้ละพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปนำเนาะค่ะ ว่าสิเฮ็ดแห้งๆ คือเป็นน้ำอุจุหม้อบาด ใส่อันหอมสาวพิมพ์ก็สิมีตั้งแต่อันนี้ล่ะพี่น้อง มีแต่ผักหอมป้อมนะคะ ผักชีฝรั่งนะคะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไป จริงๆ เนี่ย อันข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดอยู่ในอันนั่นเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องค่ะ อยู่ในปลาร้าสับ บ่แม่นปลาร้าสับดอก แจ่วปลาร้าตอนนะคะ แจ่วตอนนะคะ แจ่วปลาแดกตอนนะคะพี่น้องค่ะ หอมห่วยเลยค่ะพี่น้อง หอม หอมกลิ่นไอ้ข่า หอมกลิ่นตะไคร้ บ่ต้องเติมเสริมแต่งอะไรมากมายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีเรียบร้อยอยู่ในนี้เนาะค่ะ ผงชูรสก็คือเพิ่นใส่ในปลาร้าแจ่วมาแล้วนะคะ ใส่ในแจ่วปลาร้ามาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็เอามาเทลงที่เดิมเนาะค่ะ เทลงถ้วยนี่แหละพี่น้อง น้ำอันนั่นนะเสียดาย บ่เอาใส่ น้ำปลาทูน่านะเสียดายบ่ถิ่มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกเนาะค่ะ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วเด้อนี่ เป็นตาแซ่บบ่นี่พี่น้อง ได้อยู่เด้นี่ ได้อยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ อันนี้ค่อยล้างพี่น้อง แซ่บอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย เอาผ้าอันนี้ก็ได้ ผ้าเช็ดในครัวนะคะพี่น้อง มึงเนี่ย มาเด้อ มากินนำสาวพิมพ์พี่น้องจ้า แจ่วปลาทูน่ากระป๋องค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาไปกินนำสาวพิมพ์บัดนี้ แซ่บ ใส่เห็ดนำเนาะค่ะ เห็ดที่ไปเก็บมาไว้ล่ะค่ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ มีเท่านี้ล่ะ แนวกินมื้อนี้ กินบ่ต้องกินเยอะ ไม่ต้องกินมาก ไม่ต้องกินมายเนาะค่ะ ผักก็จะมีนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ สะเดาฝรั่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ขมอำลำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แครอทนะคะพี่น้อง ไป บาดนี้ไปกินกันพี่น้อง ไปกินนำข่อย ไปกินนำข่อยเด้อ มาเด้อจ้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะคะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้า โรคอย่าได้ ภัยอย่าพาน มารอย่าใกล้ คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังความมุ่งมาดปรารถนา สมหวังดังใจหมายทุกประการเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ไปกินกันบัดนี้พี่น้องคะ ไปกินนำกันนะจ๊ะเนาะ